โกรธคนขับมอเตอร์ไซค์ตามมั้งผมว่า
นี่ไงคุณตำรวจข้างหน้า
เขาไม่สนจะยิงคนอื่นเลยนะเว้ยจอร์ด
อยู่ดีๆผมก็โผล่มาตรงนี้คุณ
ยกมือยกมือ
เขาเดินออกมา
เจ้าหน้าที่ยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ยกมือ
อย่ากดวอขับไปเดินไปเดินไป
พี่ผมถามเขาแล้วเขายิงทำไมเขาบอกว่าเขาไม่ชอบ
ไม่ใช่เดินไปที่รถ
เดินไป
อย่าดื้อผมยิงคุณทิ้งจริงๆนะไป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 ไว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 
ที่แจ้งมาล่าสุด
ไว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 เจ้าหน้าที่ไวไว
คนโดนล็อกกุญแจมือเดินออกมาจาก
8 GT สีเขียวขึ้นไป8 GT สีเขียว
โปขึ้นรถดิ
ฮะ
ลอง
ขึ้นรถเร็ว
ลองโทรถามดู
ไอ้นี่หาย
อย่าตุก
ขึ้นมาขึ้นมา
อย่าตุกติกอย่า
เจ้าที่เราโดนล็อกเฮ้ยเดี๋ยว
ไป
เจ้าที่โดนจับตัวหัวเก้าหน้าสนอ แท็กเขียวแฟดเขียวแฟดเขียว
แจ้ง
เป่งละ
แจ้งเลย
พี่น้ำในน้ำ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 
กำลังไปกำลัง
โดนลุม
คุณอย่าแจ้งวอนะผมถือปืนนะเจ้าหน้าที่
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่
อย่าขยับ
ตรงไหนของ
แจ้งว่า8นะครับตอนนี้เจ้าที่ถูกลักพาตัวนะ เป็น sheriff อะใครเป็น sheriff เมื่อกี้
น่าจะเป็น Phillip อะ Phillip Robinson ที่ว่าเอาเคสแรกไปอะ
ที่ว่าวอ9อยู่ตรงไหนนะ
ขับไปออกนอกเมืองครับ
เดี๋ยวคุณจัดการให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปพร้อมกัน อย่าแยกกัน
จอร์จ
ครับผม
รับผิดชอบคดีเอายิงของเองไปพี่ต้องจัดการตรงนี้ละ
ได้ครับเดี๋ยวผมรีบทำคดีแล้วรีบไปช่วย
อย่าตุกติก ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
คือโดนล็อกมือแล้วก็ขึ้นรถไปเลยใช่ไหม
มีแค่เจ้าหน้าที่เราที่หมดสภาพ